ครั้ง เป็นอะไรอร่อยไหม
อร่อยครับ ตัวใหญ่ลูกใหญ่อร่อยดี
ขนาดคุณเต๋าไม่เคยกินนะครับ ผมเพิ่งมากินก็ติดใจใช่ไหม
ครับครับอร่อยดี
ก็ติดใจ ท่านใดที่สนใจกิ่งพันธุ์ผักสาบก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ผมที่เบอร์ 0956046344 หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นข้อความเพจ Facebook นะครับผม หรือว่าช่องทาง TikTok ก็ add ไลน์มาเลยนะครับผม YouTube ไม่ต้องรีบนะครับผมถ้าอยากได้สายพันธุ์ปรีโนงสายพันธุ์พ้นดกนี้นะครับผม ได้ทุกคนครับผมแต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมขายของแท้ครับผม ไม่ได้เอากิ่งพันธุ์สายพันธุ์อื่นมาหลอกชำขายครับผมเพราะฉะนั้น รอนานหน่อยครับผมของแท้จะนานอย่างนี้เลยครับผมไม่ได้เชื้อโอกาสครับผมเงินทั้งนั้นครับพี่น้อง แต่ละเดือนยอดจองเยอะเลยครับผม ถ้าคิดเป็นเงินก็หลายแสนครับผมแต่ผมไม่ฉวยโอกาสเอากิ่งพันธุ์สายพันธุ์อื่นที่สวนผมที่ผมปลูกมาแล้ว5 ปีจำนวนไร่กว่าครับเอามาหลอกชำขายเพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องรีบครับผมได้ของแท้แน่นอนนะครับผมเข้าใจเกษตรกรด้วยกันดีนะครับผม แต่ละคนที่มาก็ส่วนมากก็จะโดนหลอกได้สายพันธุ์ที่มีดกตัวผู้บ้างส่งกิ่งแห้งมาให้บ้างเห็นน้ำตา เกษตรกรด้วยกันแล้วครับผมเข้าใจอยู่ครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับผม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณเต๋า
สวัสดีครับ